สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ กับช่องเทพไม้ด่าง Channel นะครับ วันนี้นะครับทางช่องเทพไม้ด่าง Channel นะครับ ก็จะพา เอฟ ซี นะครับ พาพ่อจ๋าแม่จ๋านะ มารู้จักกันกับเสน่ห์จันทร์ต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามีความนิยมค่อนข้างที่จะสูงนะครับ นั่นก็คือนะครับ ต้นเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์ของเรานั่นเองฮะ สำหรับเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์นะครับ ก็เป็นพืชอยู่ในตระกูลเสน่ห์จันทร์นะครับ หรือ ชื่อวิทยาศาสตร์ในตระกูล ฮาโฮมาโลมีนา เอส พี นะครับสำหรับเจ้าต้นนี้คือมีความลักษณะของความโดดเด่นทั้งสีของใบนะครับ แล้วก็รูปทรงของใบ รูปทรงของต้นคือจะเป็นทรงพุ่มไม่สูงไม่ใหญ่ แล้วก็ไม่เล็กมากนะครับ เป็นแบบพุ่มกำลังสวยๆเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามันก็เป็นหนึ่งในตระกูลของไม้มงคล ไม้เสริมเสน่ห์ ไม้เสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภของเรานะครับ ซึ่งนะครับตัวนี้ก็คนนิยมนะครับ ปลูกกันไว้เนาะภายในตัวบ้านนะ ภายในที่อยู่อาศัยนะครับ ภายในร้านค้าภายใน ห้างร้านหรือสำนักงานทั่วไปนะครับ เพราะว่า เขาเชื่อกันว่านะครับ ต้องบอกก่อนนะ ตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ในการรับชมเนาะที่เราจะกล่าวไปนะครับ ก็คือเขาเชื่อว่านะครับ ตัวนี้เป็นว่านที่เสริมเสน่ห์เสริมเมตตามหานิยม เสริมความเป็นสิริมงคลนะครับ ให้กับคนปลูกให้กับเจ้าของแล้วก็ให้กับบุคคล ที่อยู่ในครอบครัวและก็สถานที่ด้วยนะครับ ก็เลยนิยมมากนำไปปลูกกันในที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ตามร้านค้านะ หรือตามห้างร้านบริษัทหรือ ห้องทำงานนะก็เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะเสริมดวงนะครับว่า ถ้าเราไปไว้ในร้านค้าเนาะก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเสริมให้มีการค้าขายมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเราแบบ สม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องกันแบบ ปังปูริเยอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ สำหรับ ตัวนี้ ก็วิธีการปลูกนะครับ วิธีการดูแลเนาะก็จะคล้ายๆกันกับเสน่ห์จันทร์ทั่วไป ก็เดี๋ยวเราก็กล่าวกันไว้เลยนะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้เผื่อบางคนเป็นมือใหม่ที่เข้ามาในวงการก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันกับ คนที่รู้อยู่แล้วนะครับ กับคนที่เข้ามาดูวิดีโอนี้เนาะ พืชตระกูลโฮมาโลมีนาเนี่ยครับก็คือจะนิยมปลูกด้วยวัสดุปลูกนะครับ ก็คือเน้นโปร่งเก็บความชื้นได้ดี ก็คือวัสดุปลูกหลักๆ ก็คือหนึ่งนะครับ คือกาบมะพร้าวสับนะครับสอง สาม สี่ ห้าอันนี้คือเราจะเสริมก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้แค่กาบมะพร้าวสับแล้วก็เติมปุ๋ยละลายช้าหรือปุ๋ยออสโมโคสก็ได้ แต่สำหรับที่สวนของเทพไม้ด่างจะใช้กันประจำนะครับ ก็จะผสม มีเพอร์ไลท์นะครับมี ใบกัมปูหมักเนาะแล้วก็มีหินภูเขาไฟซึ่งทั้งสามอย่างนี้เราก็ไม่ได้ตายตัวนะครับคืออันไหนถ้ามันหมดมันขาดเราก็ไม่เติม อ่าคือเราก็เติมเฉพาะที่เรามีแต่คือสาม สามตัวอย่างสามตัวเนี้ยเราจะเติมทุกครั้งถ้าเรามีครบ ผสมไปกับกาบมะพร้าวสับนะครับเป็นวัสดุปลูกเนาะ สำหรับวิธีการดูแลนะครับก็คือนิยมชอบแดดรำไรชอบอยู่ในพื้นที่ที่ร่มและมีความชื้นค่อนข้างจะจัดนะครับเพราะว่าตามธรรมชาติพืชของ ตระกูลเสน่ห์จันทร์หรือว่านเสน่ห์จันทร์เนี่ยเขาจะพบเจอหรือเกิดอยู่ตามธรรมชาติในบริเวณที่เป็นป่ารกชื้นนี่ก็คือจะมีต้นไม้ใหญ่ๆบังแสงให้เขา และบริเวณพื้นดินหรือบริเวณนั้นจะมีความชื้นค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับเราก็เลี้ยงน้องให้เหมือนกับสภาวะปกติของเขาตามธรรมชาตินะครับน้องก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับส่วนวิธีการรดน้ำ ก็จะลดเป็นวันเว้นวันละหนึ่งครั้งนะครับหรือ ถ้าช่วงไหนที่มันมีอากาศชื้นไม่ร้อนไม่แห้งมากเราก็อาจจะเว้นได้หนึ่งวันนะครับ ก็คือมีอยู่สองแบบเนาะตามสภาวะภูมิประเทศแล้วก็สถานที่ที่ใช้ปลูกเลี้ยงน้องนะก็อาจจะมีการแตกต่างกันนะครับต้องบอกกันแบบนี้นะครับซึ่งที่เราที่อยู่ที่เราเนี่ย เราจะใช้วิธีคือรดน้ำวันละหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าเรา มีอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวนะครับจังหวัดนครราชสีมาของเราก็ช่วงนี้ก็ร้อนอบอ้าวน่าดูเหมือนกันก็จะลดเป็นวันละหนึ่งครั้งนะครับเป็นช่วงเช้าเนาะที่เราจะรดน้องนะครับรดให้ชุ่มเลยนะรดจนน้ำมันไหลผ่านออกก้นกระถางไปเลยนะนี่นะครับ สำหรับวิธีการแยกหรือขยายพันธุ์นะครับหลักๆตอนนี้ก็มีอยู่ วิธีประมาณนี้ก็คือหนึ่งนะครับยกยอดเนาะยกยอดนี่ก็คือต้องเป็นไม้ที่มี ลำต้น ข้อตาเขาค่อนข้างจะยาวและมีขนาดใหญ่นะครับอย่างน้อยๆ ควรจะมีขนาดสักประมาณ สามเซน ถึงห้าเซนเป็นอย่างน้อยนะครับที่เราจะยกยอด ไม้ได้นะครับ วิธีที่สองก็คือการแยกหน่อแยกหน่อเนี่ยก็คือหนึ่งวิธีการเกิดหน่อของเสน่ห์จันทร์ก็คือหนึ่งนะครับก็อาจจะเกิดเองตามธรรมชาติสองเกิดจากการที่เราเร่งเร่งหน่อเขาให้เกิดขึ้นมาเร็วด้วยการยกยอดนั่นเองนะครับอ่ะก็ปึ๊บ พอเรายกยอดเสร็จเนี่ยหน่อตาเขาจะแตกขึ้นมาเร็วมากนะครับแตกเร็วกว่า วิธีโดยธรรมชาตินะครับก็คือเราไปเร่งเขาเนาะเพราะเขาไม่มีใบสังเคราะห์แสงเขาจะต้องรีบ แตกหน่อออกมานะครับเพื่อให้มีใบไม้ออกมาสังเคราะห์แสงเลี้ยงตัวเองนะครับ อ่าสามถ้าเราไม่รอเราก็ใช้วิธีหั่นเลยหั่นเป็นชิ้นตาชิ้นตาแล้วเอาออกมาชำแยกของใครของมันนะครับก็จะเป็นสามวิธีหลักๆแบบนี้นะครับอ่าวันนี้ ก็คิดว่านะครับ เอฟ ซี พ่อจ๋าแม่จ๋าเนาะหรือท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อาจจะได้ความรู้กันไปมั่งนะครับไม่มากก็น้อยนะไม่มากก็น้อยต้องบอกกันแบบนี้นะ ก็เกิดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับอยากให้เรา ทำคลิปแนวนี้ออกมาบ่อยๆ ก็อย่าลืมนะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเทพไม้ด่าง Channel กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ